สวัสดีครับผมอาจารย์โจ supachai areerungruang นะครับ กับรายการพอดแคสต์ของผมนะครับใน EP ที่ 13 แล้วนะครับ สำหรับ EP ที่ 13 นี้นะครับในช่อง ชีวิตกับศิลปะเนี่ยผมก็คิดว่า จะเป็นการพูด โดยหาเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ สำหรับการสร้างแรงบันดาลใจในความหมายของผมนี่ก็คือว่า จะ มุ่งไปสู่ของการสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าให้กำลังใจกับ ใน EP นี้คือสำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะครับ ซึ่งแรงบันดาลใจของผมนี่ก็มาจาก คุณแม่นะครับคุณแม่ของผมซึ่งท่านก็ป่วยเป็นมะเร็งอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ผมก็ได้ อัดเสียงนะครับโดยอ่าน หนังสือจากวาบิซาบินะครับให้ท่านฟัง เนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ย ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ส่วนคุณแม่ผมเนี่ยอยู่ที่ต่างจังหวัด นะครับอยู่ที่ลพบุรี จึงไม่สามารถไปเยี่ยมได้นะครับเพราะว่า ในช่วงนี้ก็คนป่วยโควิดนะครับผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร นะครับที่ผมอาศัยอยู่นี้นะครับ ดังนั้นก็เลยคิดว่า จะหาเนื้อหาหรือว่าเรื่องราวของบุคคลที่น่าสนใจแล้วก็ เป็นที่รู้จักในแวดวงต่างๆที่ เคยป่วยเป็นมะเร็งนะครับแล้วก็ อาจจะหายนะครับหรือว่าไม่หายก็แล้วแต่แต่ว่ามีพลังในการที่จะสู้นะครับ แล้วก็สามารถส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้ ซึ่งจริงๆแล้ว เราทุกคนก็อาจจะ เจอภาวะนั้นในอนาคต นะครับ ได้เช่นกันก็คือทุกคนแน่นอนจะต้องเจ็บป่วยในวันหนึ่งในวันข้างหน้า นะครับดังนั้น <coughs> ในสิ่งที่ผมทำวันนี้นะครับก็คือการ บันทึกเสียงแล้วก็เผยแพร่ในพอดแคสต์ อย่างน้อยๆนะครับก็ สามารถที่จะเป็นประโยชน์ให้กับ คนอื่นๆได้นะครับ คนที่กำลังป่วยหรือว่า ญาติพี่น้องที่อยากจะหาเนื้อหาดีๆ แล้วก็เปิดให้ท่านฟังนะครับหรือว่าแม้กระทั่งตัวท่านเองที่กำลังป่วยอยู่หรือแม้กระทั่งผมเองในอนาคตนะครับซึ่ง ก็คงจะหนีไม่พ้นเช่นกัน ก็อาจจะได้กลับมาฟังในสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ นะครับเพื่อให้เกิดกำลังใจเช่นกัน สำหรับในเนื้อหาวันนี้นะครับผมก็ ค้นหาคนที่เป็นแรงบันดาลใจของผมเองก่อนนะครับเริ่มจากสิ่งที่ผม เคยรู้แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผมสนใจเรื่องใกล้ตัวนะครับ ก็เลยนึกถึง นักปั่นจักรยานที่มีชื่อเสียงระดับโลกท่านหนึ่ง นะครับซึ่งเมื่อสัก15-16 ปีที่แล้วเนี่ยผมสนใจในการ ขี่จักรยานนะครับจักรยานทางไกล นะครับ แล้วก็ พบว่าตอนนั้นก็คือมีบุคคลที่น่าสนใจคือเขาคือชื่อว่าแลนซ์ อาร์มสตรองนะครับ ซึ่งเป็นนักปั่นจักรยานที่ ชนะเลิศระดับโลกนะครับมีชื่อเสียงระดับโลกแล้วก็ตัวเขาเองก็ มีอาการเป็นมะเร็งเช่นกันนะครับในขณะที่เขามีชื่อเสียงนะครับมันเหมือนกับชีวิตที่ กำลังพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดแต่ว่ามันก็มีบางสิ่งบางอย่างมาเป็นอุปสรรค คอย ปิดกั้นขัดขวาง นะครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปกติของชีวิตธรรมดาของทุกคนที่สามารถประสบพบเจอได้ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาเนื้อหาของคุณแลนซ์ อาร์มสตรองมาให้ คุณผู้ฟังเนี่ยนะครับได้ฟังถึงชีวิตของเขาแล้วก็ การเจ็บป่วยของเขาว่าเขามีแนวคิดแล้วก็เอาชนะมันอย่างไร นะครับ ข้อมูลนี้ผมก็หาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับในวิกิพีเดียบ้างหรือว่าใน บทความในเว็บไซต์ต่างๆที่เขารวบรวมเอาไว้บ้างแล้วก็แปลเป็นภาษาไทย นะครับ ประวัติของแลนซ์ อาร์มสตรองนะครับก่อนอื่นก็คือต้องคุยถึงประวัติของเขาก่อนนะครับ ในประวัติของแลนซ์ อาร์มสตรองผมหาข้อมูลจากในเว็บไซต์นะครับ Sport Idol นะครับ Sport Idol Club ประวัติของเขาเนี่ยก็คือเป็นนักกีฬานะครับที่มีอนาคตไกลเลยนะครับคืออย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วคือเขาเป็นนักกีฬา จักรยานนะครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยในช่วงที่เขามีชื่อเสียงสูงสุดเลยนะครับก็คือเขากำลังกวาดชัยชนะจากการแข่งขันรายการสำคัญ ระดับนานาชาตินะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในช่วงต้นนะครับในช่วงต้นที่เขากำลังมีชื่อเสียงนั้นเนี่ย ก็มีอันจะต้องยุติลงนะครับก็คือว่าเขาพบว่าตัวเขาเนี่ยเป็นมะเร็ง แล้วก็แทบไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะเอาชนะโรคร้าย สิ่งนั้นได้นะครับแล้วกลับมายิ่งใหญ่ได้ แล้วก็มาลงสนามแข่งขันได้อีกครั้งนะครับ ต้องบอกว่าการแข่งขันเขาไม่ใช่การแข่งขันกีฬาหรือจักรยานธรรมดาธรรมดานะครับคือการแข่งขันกีฬาและ จักรยานระดับโลกนะครับ ซึ่ง ระยะเวลาทางกายและโหดมาก นะครับเขาเป็นนักสู้ผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับ แล้วก็เขาคือยอดนักปั่นจักรยานชาวอเมริกัน ชื่อว่าแลนซ์ อาร์มสตรองนะครับ ชื่อจริงของเขานะครับก็คือแลนซ์ อาร์มสตรองเนี่ยนะครับก็คือเดี๋ยวจะกล่าวต่อนะครับเขาเกิดเมื่อวันที่ 18 กันยายน ปีคริสต์ศักราช 1971 นะครับ ที่มลรัฐเท็กซัส นะครับเป็นนักกีฬาแข่งจักรยานชาวอเมริกันที่ เป็นเจ้าของแชมป์ของการแข่งขัน ตูเดอฟรองซ์ นะครับก็คือที่ฝรั่งเศส ซึ่งติดต่อกันถึง 7 สมัย ตั้งแต่ในช่วงปี 1999 จนถึงปี 2005 นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์โลกประจำปี 1993 เมื่ออายุเพียง 21 ปีเท่านั้น ซึ่งเขาเนี่ยมีใจรักการเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กๆนะครับโดยเขาได้เริ่มหัดว่ายน้ำแล้วก็วิ่งนะครับเมื่ออายุ 10 ขวบ แล้วก็พออายุ 13 เนี่ยเขาก็ลงแข่งขันไตรกีฬานะครับก็คือกีฬา ที่แข่งกัน 3 ชนิดในคราวเดียวกันก็คือมีวิ่ง ว่ายน้ำแล้วก็ขี่จักรยาน แล้วก็เขาเป็นนักไตรกีฬาระดับชาติระหว่างที่เขาเรียนชั้นมัธยมปลาย แล้วก็เป็นทีมงานพัฒนานักกีฬาโอลิมปิกของสหรัฐอเมริกา แล้วชวนให้ เข้าค่ายฝึกนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เอาจริงเอาจังกับการแข่งขันจักรยานนะครับการขี่จักรยานแล้วก็ซึ่งเป็นกีฬาที่เขาชอบที่สุดเพียงอย่างเดียวแล้วก็ เขาก็ได้ออกจากโรงเรียนมาแล้วก็จ้างครูมาสอนพิเศษแทนนะครับ น่าสนใจนะครับก็คือเขาน่าจะพบเจอตัวเอง สิ่งที่ตัวเองชอบแล้วรักแล้วก็ทำได้ดีที่สุดแล้วก็ ออกจากโรงเรียนประจำหมายถึงว่าโรงเรียนในระบบนะครับซึ่ง หลายๆคนนะครับหลายๆคนนักคิดนัก อะไรนะ นักเปลี่ยนแปลงโลกหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะ พอพบตัวเองแล้วแล้วก็ออกจากการศึกษาในระบบแล้วก็มีวินัยในการที่จะมุ่งมั่นนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ตระเวนแข่งจักรยานระดับนานาชาติหลายรายการเลย จนได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนทีมชาติสหรัฐนะครับลงแข่งขันโอลิมปิก ที่บาร์เซโลนานะครับที่สเปนแอตแลนตา สหรัฐอเมริกาซิดนีย์ ออสเตรเลีย นะครับ ตัวเขาเนี่ยเข้าแข่งขันจักรยานตูเดอฟรองซ์นะครับซึ่ง ในตอนนั้นเป็นครั้งแรกในตอนที่เขาอายุ 19 ปี ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ก็ทำให้โลกได้รู้ว่าเขาคือดาวดวงใหม่ที่กำลังมา ในการแข่งขันขี่จักรยานเนี่ยพอเขาอายุ 21 ปีนะครับเขาชนะเลิศการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์โลกที่เมืองออสโลประเทศนอร์เวย์ แล้วก็การแข่งขันใหญ่ๆอีกหลายรายการเลยนะครับ ในขณะที่ชีวิตการเป็นนักกีฬาที่กำลังรุ่งโรจน์ของเขาเนี่ยแล้วก็กำลังไล่ล่าชัยชนะในตูเดอฟรองซ์ ซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันกีฬาที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนะครับเป็นการแข่งขันจักรยานที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกเนี่ยรายการหนึ่งเลย นะครับที่เขายังไม่เคยสัมผัสกับชัยชนะเนี่ยด้วยวัย 25 ปีเนี่ย ตอนนั้นแลนซ์ก็มีอาการเจ็บลูกอัณฑะนะครับแล้วก็ทีแรกเขานึกว่าเป็นแค่อาการระคายเคืองจากการฝึกซ้อม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เขามีอาการนี้อยู่ต่อเนื่องนะครับอยู่ประมาณ 5 เดือนครึ่ง แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไปหาหมอนะครับแล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งที่ลูกอัณฑะ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับมะเร็งยังลามไปที่ช่องท้องปอดแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองด้วย นะครับทีนี้เขาก็ ได้รับการรักษานะครับก็คือเข้ารับการรักษา ผ่าตัดอัณฑะข้างขวาทิ้งไป แลนซ์ก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารควบคู่ไปกับการทำเคมีบำบัด แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยแพทย์ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะหายจากมะเร็ง แต่เมื่อตรวจพบว่ามีเนื้องอกที่สมองด้วยนะครับ โอกาสที่จะหายลดลงเนี่ยไปอีกเลยนะครับ ลองคิดดูนะครับก็คือคนที่เป็นมะเร็งแล้ว ผ่าตัดแล้วนะครับ ไม่หนำซ้ำยังมีเนื้องอกที่สมองอีกซึ่งค่อนข้างที่จะ เป็นอะไรที่หนักนะครับในชีวิตของคนปกติทั่วไปถ้าพบว่าเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาก็ผ่าตัดนะครับผ่าตัดเนื้องอกในสมองออกแล้วก็ทำเคมีบำบัดอีกหลายครั้งเลยนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับแพทย์ก็ประกาศว่าเขาเนี่ยเป็นอิสระจากมะเร็งแล้ว นั่นหมายถึงเขาหายนะครับจากโรคมะเร็งแล้วก็ ผ่าตัดเนื้องอกในสมองออกไปด้วยนะครับ การที่แลนซ์หายจากโรคร้ายเนี่ยภายในเวลา 16 เดือน ก็นับว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากพออยู่แล้วนะครับแต่ว่า เขาได้ทำได้มากกว่านั้นนะครับก็คือเขากลับมาซ้อมขี่จักรยานอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ไม่มีใครเชื่อว่า เขาจะสามารถชนะการแข่งขันอะไรได้อีก แม้แต่สปอนเซอร์ก็ยังยกเลิกเงินสนับสนุนปีละ 600,000 ดอลลาร์สหรัฐ นะครับเขาก็ไม่ลดละความพยายามนะครับแลนซ์ หาผู้สนับสนุนรายใหม่ ด้วยความยากลำบากนะครับในที่สุด US Postal นะครับก็ได้ให้เงินสนับสนุนปีละ 200,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่เกินคาด นะครับเพราะว่าแลนซ์ชนะเลิศการแข่งขันตูเดอฟรองซ์ ครั้งแรกในปีนั้น พร้อมกับทำลายสถิติเดิมด้วยนะครับ โดยล่าสุดในเมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคม ปี 2547 หมายถึงว่าในปีนั้นที่ผ่านมานั้นนะครับ เขาคว้าแชมป์ตูเดอฟรองซ์สมัยที่ 6 ติดต่อกัน ซึ่งสร้างประวัติศาสตร์ นะครับแชมป์เยอะที่สุดตลอดกาล ของโลกนะครับ พร้อมกับทั้งประกาศอำลาสนามแข่งจักรยานทางไกล โดยจะทำการแข่งขันรายการตูเดอฟรองซ์เป็นรายการสุดท้ายในชีวิตเขา นะครับชีวิตเขาเนี่ยก็ถือว่า สู้นะครับสู้ทั้งในชีวิตการแข่งขันกีฬา แล้วก็สู้ในการแข่งขันชนะ โรคร้ายนะครับที่มาเป็นอุปสรรคในชีวิตของเขา นะครับ ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั้นนะครับก็คือผู้หญิงสองคนที่คอยติดตาม ให้กำลังใจเขาตลอดการแข่งขันก็คือคุณแม่ แล้วก็ภรรยานะครับ ลินดาเนี่ยนะครับคือเป็นคุณแม่ของเขาเนี่ยได้คลอด เมื่อเธออายุเพียง 17 ปี นะครับแล้วก็แลนซ์ใช้นามสกุลของสามีคนที่2ของแม่นะครับต่อมา ลินดาก็หย่ากับพ่อเลี้ยงของแลนซ์นะครับแล้วก็เขาก็เติบโตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของ คุณแม่แต่เพียงผู้เดียว ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญในชีวิตเขาก็คือคริสตินริชาร์ดนะครับซึ่ง ก็ เป็นภรรยาของเขานะครับแล้วก็ในช่วงนั้นก็กำลังตั้งท้องด้วยนะครับหมายถึงว่าในช่วงที่เขา กำลังถึงจุดสูงสุดของการเป็นชีวิตนักกีฬาเนี่ย นะครับ ก็คือเขากำลังตั้งท้องโดยที่ ในข้อมูลนี้นะครับกล่าวว่า เกิดจากสเปิร์มที่แลนซ์ได้เก็บเอาไว้ในธนาคารสเปิร์ม ก่อนที่เขาจะทำการ ทำเคมีบำบัดนะครับ แล้วก็ได้คลอดหลังจากที่เขาได้รับชัยชนะ จากการแข่งขันนี้นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับตัวแลนซ์แล้วก็ภรรยา นะครับก็คือเขาพบกันเมื่อเขาตั้งมูลนิธิ แลนซ์ อาร์มสตรองนะครับเพื่อให้การสนับสนุนวิจัยค้นคว้ามะเร็ง และก็เตือนให้ผู้คนตระหนักถึงเรื่องมะเร็งนะครับ ซึ่ง ควรจะตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆนะครับหมายถึงว่าในทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งนะครับอย่างผมเองผมก็ อย่างเช่นในการตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปีนั้นเนี่ย มันก็จะมีการตรวจมะเร็งอยู่ให้เราเลือกนะครับ ซึ่งก็พบว่าจริงๆแล้วในตัวทุกคนมีเชื้อมะเร็งอยู่ นะครับ ซึ่งมันในอายุที่น้อยๆมันอาจจะไม่มาก นะครับแต่ถ้าเราตรวจเรื่อยๆเราก็จะพบ ก่อนเนิ่นๆนั่นเอง ซึ่งแลนซ์เองก็ สนับสนุนให้ทุกคนได้ตรวจเนิ่นๆ นะครับ ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยในช่วงนั้นนะครับผมจำได้เลยในช่วงปี 47 เนี่ยนะครับช่วงนั้นก่อนปี 50 เนี่ย เขาก็เริ่มการออกสายรัดข้อมือนะครับหรือ wristband ที่สลักคำว่า Life Strong นะครับ ที่หมายความว่ามีชีวิตอยู่อย่างเข้มแข็ง เพื่อหาเงินช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งผ่านมูลนิธิ แลนซ์ อาร์มสตรอง นะครับร่วมกับ Nike ตอนนั้นทุกคนมีสายรัดข้อมือนี้นะครับแล้วก็ขายทั่วโลก ขายไม่แพงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นในประเทศไทยก็ทำ wristband ออกมาเยอะแยะมากมาย นะครับทั้งในผมจำได้ในช่วงนั้นก็ ช่วงที่ในหลวงร.9 นะครับ ก็ ท่านยังทรงพระชนชีพอยู่ก็รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานต่างๆก็ทำ wristband ออกมาแล้วก็สลักคำ ต่างๆออกมานะครับก็ได้รับการสนับสนุนหรือว่าสนใจจากคนไทยหลายๆคนหลายๆฝ่าย นะครับ ตรงนี้เองนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมเองนะครับที่อยากอ่านหรืออยากหาข้อมูลที่เกี่ยวกับบุคคลที่ ไม่ยอมแพ้ต่อโรคภัยไข้เจ็บนะครับแต่สิ่งสำคัญคือวินัยนะครับในการที่จะรักษาตัวเอง แล้วก็มีความหวัง ในการที่จะมีชีวิตอยู่ จริงอยู่ว่าทุกคน ต้องพบกับ การเจ็บป่วยนะครับแต่ว่าสิ่งเดียวผมคิดว่าความหวังนะครับและกำลังใจทั้งจากตัวเองด้วยแล้วก็จากคนรอบข้างนะครับ ที่จะส่งต่อความหวังนี้ซึ่งกันและกันนะครับผมเองก็ มองว่า เมื่อมาถึงณวันนี้แล้วนะครับคนรอบตัวนะครับคือคุณแม่ เริ่มป่วยเป็นมะเร็งนะครับ สิ่งที่ผมสามารถทำได้ในความสามารถที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือ อยู่ห่างไกลนะครับแต่ก็อยากให้ การได้หาข้อมูล การได้อ่านให้มีเสียงและทิ้งเอาไว้ใน โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ทั้งกับคุณแม่เองทั้งกับผมทั้งกับคนรอบตัว แล้วก็คนที่ไม่รู้จักที่กำลังต่อสู้กับ อาการเจ็บป่วยแล้วก็ ญาติพี่น้องนะครับที่อาจจะไปเปิดหรือว่า กระตุ้นตัวเองนะครับให้ รักษาชีวิตรักษาร่างกายให้แข็งแรง นะครับ ใน EP นี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ผมจะหาเนื้อหาดีๆ แรงบันดาลใจดีๆ สำหรับ ผู้ที่กำลังต่อสู้กับโรคร้ายนี้ได้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ